ที่ ยังไม่ได้ซื้อกลุ่มปิดก็ซื้อได้เลยนะครับ ที่นาวาติดรวมนะทุกคนนะครับสวัสดีลูกอะไรอะ PA ใช่ไหมสวัสดีค่ะ สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันนะครับ เป็นวันครบรอบ1 ปีสวัสดีลูกจิ๋ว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 ด้วยนะครับ ของที่ลูกนุ่นได้มาอยู่กับพ่อนะครับ บ้านบารมีนะครับ ก็ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ทุกคน ถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็มาเที่ยวหน้างานนะครับ1 ปีแล้วใช่ครับ1 ปีแล้วที่ลูกนุ่นมาอยู่กับพ่อนะครับ บ้านบารมีทำให้ทุกคนนั้นก็เปลี่ยนไป ในทางที่ดีนะครับและมีความสุขกับการทำงานนะครับก็ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มจะชินนะครับ การที่เราได้ทำการแสดงกันทุกๆวันนะครับ เริ่มชินแล้ว สวัสดีลูกแกะด้วยนะครับ สวัสดีครับ คือวันนี้ก็เป็นวันสำคัญนะครับโปรเจกต์ก็คือครบรอบ1 ปีนะครับ ฝากเขาจอเขาใจให้คุณพ่อด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากติ้งเป็นรางวัลวันนี้ให้คุณพ่อก็ติ้งได้เลยนะครับเพราะไม่ได้ระบบตุ้งมา2 วันแล้วนะครับถ้าไงวันนี้ขอให้ทุกคนรู้นะครับ ที่รักบ้านบารมีและรักลูกนุกและนุ่นนะครับ ช่วยโดเนทรางวัลคืนให้คุณพ่อวันนี้หน่อยนะครับ สวัสดีลุงเนิร์ดด้วยนะครับสวัสดีครับ ดูทุกวันเลยครับลูกแกะขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะ คือเมื่อคืนก็เพราะว่ากลับมาห้องก็ประมาณเกือบ6 โมงเช้านะครับเมื่อคืนก็วันซ้อมที่ คือถึง วันนี้พ่อขึ้นเวทีก็ ร้องหนึ่งผลงานเพลงนะครับ คุณแม่ก็ร้องครับคุณแม่ร้องหนึ่งผลงานเพลงนะครับ เห็นแม่เขาไลฟ์ไปแล้ว นะครับนี่แม่ก็ได้เน็ตรางวัล ไปแล้วนะครับ แอบดูแป๊บหนึ่ง คุณแม่ได้ตั้ง50ใบแดงมาแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณ นะครับ ขอบคุณนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้คุณพ่อด้วยนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเลิกจากคืนนี้พรุ่งนี้ก็ไปเล่นที่อุทัยธานีนะครับ แล้วก็ พวกลูกๆก็อาจจะไป ที่ โคราชนะครับพ่อไม่ไปนะครับ เพราะแม่กลับบ้านต้องไปอยู่เป็นเพื่อนเขานะครับสวัสดีทุกคนนะครับ ขอบคุณหัวใจส้มด้วยนะ อารมณ์สวัสดีครับพ่อนึกสวัสดีครับทุกคน คือโนเน็ตไอ้มันเขาพวกเด็กๆในรักเขาคงโนเน็ตกันมาตั้งนานแล้วนะครับเขามี FC มีด้อมมีอะไรก็ฝากทุกคนก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับอารมณ์ก็ วันนี้รอดูหน้าจอค่ะรอดูได้เลยนะครับ วันนี้ก็คงขึ้นประมาณเห็นกับผู้เมื่อวานว่า 3 ทุ่มครึ่งมั้งเพราะหัวค่ำอาจจะมีนักร้องตามร้านก่อนนะครับก็ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้บ้านบารมีนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ทุกคน เมื่อคืนก็เป็นวันที่สุดวันนี้รอดูหน้าจอค่ะรอดูได้เลยนะครับ วันนี้ก็คงขึ้นประมาณเห็นกับผู้เมื่อวานว่า 3 ทุ่มครึ่งมั้งเพราะหัวค่ำอาจจะมีนักร้องตามร้านก่อนนะครับก็ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้บ้านบารมีนะครับขอบคุณมากเลยนะครับทุกคน เมื่อคืนก็เป็นวันที่สุด